สมมุตินะครับว่าอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆมาค้นพบว่าเราเองไม่ใช่ผู้ชายหรือไม่ใช่ผู้หญิง แต่ว่าได้ถูกเลี้ยงให้ตัวตนของเรานั้นเป็นอีกเพศเพศหนึ่งมา เราจะตกใจกันไหมครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งที่เธอเนี่ยได้มาค้นพบความลับของชีวิตเธอในตอนวัยรุ่นว่า เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงฮะ และจริงๆแล้วก็เป็นผู้ชายทั้งดุ้นเลย ที่ถ้าหากใครสงสัยว่าฮะโตมาตั้งแต่เล็กแล้วตัวเองเป็นผู้ชายมันจะไม่รู้ได้ยังไง เพราะว่าแบบชายมันก็ต้องมีหนงแหนมอะไรงอกออกมาใช่ไหม แล้วเธอจะไม่เคยสงสัยเลยว่าไอ้แหนมนั้นมันเป็นของผู้ชาย เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องหลังอะไรที่เรายังไม่รู้กัน เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่เมื่อพูดถึงเรื่องราวของเด็กที่กำเนิดมาแล้วได้ถูกเลี้ยงไม่ตรงกับเพศเขาเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีมาหลากหลายตั้งแต่โบราณกาลนะครับ เพราะว่าบนโลกเรานี้เนี่ยมันจะมีอาการผิดปกติบางอย่างของร่างกายที่เด็กเกิดมาแล้วจะมีสองเพศในคนเดียวกันครับ ก็คือมีทั้งน้องชายแล้วก็น้องสาวอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยแหละ จนพ่อแม่นะครับ แยกไม่ออกฮะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกสาวหรือลูกชายกัน ซึ่งอาการแบบนี้นะครับ ภาษาทางการแพทย์จะเรียกว่า hermaphroditus หรือว่าภาวะกระเทยแท้นะครับ ก็คือภาวะกระเทยที่เกิดจากร่างกายแต่ไม่ใช่ทางจิตใจนะครับ ที่เอาจริงๆ ชื่อคำว่า hermaphroditus เนี่ยมันก็มีที่มาที่น่าสนใจเลยนะ คือมันมาจากชื่อเทพผู้น่าสงสารคนหนึ่งของกรีกฮะที่ฮีแกเนี่ยมีทั้งวัวกูบ้าแล้วก็มีแหนมอยู่ในตัวเดียวกันเอง ซึ่งเอาจริงๆตอนเกิดขึ้นมาเนี่ยเทพองค์นี้ก็ไม่ได้มีสองเพศในตนเดียวแบบนั้นหรอกนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาจากนางไม้ชะนีตัวหนึ่งครับที่ได้มาก่อความป่วงให้ที่เรื่องของเรื่องก็มีว่าเทพองค์นี้นะครับตอนแรกเนี่ยท่านก็ได้เกิดมาเป็นเทพชายที่มีหน้าตาแบบหล่อวัวตายควายล้มกันเลยครับ เพราะว่าแกนะครับเป็นถึงลูกของเทพเฮอร์เมสเทพแห่งการสื่อสารส่วนแม่นะครับก็เป็นถึงเจ้าแม่วีนัสฮะหรือว่าเทพแห่งความงามแล้วก็ความอิจฉาจิกตก ก็เลยได้ทำให้เบ้าหน้าของลูกเนี่ยออกมาดีซะชะนีแทบจะสลบทุกรายแบบนี้นี่เอง แต่ว่าเรื่องมันก็มาจากเบ้าหน้าของฮีแกเนี่ยแหละครับที่เมื่อวันหนึ่งน้องเฮอร์มาโฟดิตัสเนี่ยได้แตกเนื้อหนุ่มนะครับแกก็ไปเล่นอยู่ที่บึงตามประสาแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปไงที่บึงตรงนั้นนะครับมันก็เผอิญมีชะนีนางไม้อยู่ตัวหนึ่งครับที่เดินมาเห็นน้องแกแล้วก็แบบโอ้ปุ๊บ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 อยากได้ผัวแล้วเกินฉันคันคันคันชะนีนางไม้คนนั้นนะครับก็เลยได้กระโดดโหนไปเกาะน้องเฮอร์มาของเราแบบไม่ปล่อยเลยครับทั้งๆที่ว่าน้องแกเนี่ยมีอายุแค่สิบห้าเท่านั้นเองนะครับซึ่งเมื่อเทพหนุ่มเมื่อโดนตัวอะไรแปลกๆมากระโดดเกาะแล้วก็ร้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เนี่ยก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาใช่ไหมครับเทพแกก็เลยรีบสลัดนางแล้วก็วิ่งหนีไปเลยแต่ว่าแม่ชะนีนางไม้ผู้นั้นก็เหลือเกินครับกระโดดโหนไล่ตามต่อร้องพัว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 ดังลั่นไปทั่วป่าเลยนะครับแต่ว่าเทพหนุ่มองค์นั้นเนี่ยก็ยังไม่หยุดวิ่งครับ จนกระทั่งชะนีนางไม้นั้นแทบจะหมดแรงครับซึ่งเมื่อนางเล่นมาได้ด้วยแรงไม่ได้ก็ต้องเล่นด้วยกลครับนางก็เลยได้ตะโกนไปขอทวยเทพทั้งหลายแล้วว่าโอ้เทพเจ้าข้าจงช่วยข้าด้วยขอให้ข้าได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้หนุ่มนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับผู้หนุ่มนั้นด้วยเถอะซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีตาเทพกรีกคนไหนได้ดันไปได้ยินคำขอนี้นะครับแล้วก็เลยเสกมนต์ให้นางแบบสมหวังเลยบิบิดับบิดิบูตูมลงมาจากสวรรค์นะครับโดยที่ไม่ได้ดูหน้าดูหลังก่อนเลยว่าชะนีนางไม้นั้นมันเป็นใครทำไมถึงต้องอยากได้เทพหนุ่มนี้แล้วประเด็นก็คือพรที่เทพได้ให้นั้นเป็นพรแบบป่วงๆด้วยคือนางไม้คนนั้นเขาคงจะขออยู่เป็นหนึ่งเดียวกับผู้หนุ่มนั้นแบบคู่รักอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้แต่เทพคงเข้าใจผิดครับก็เลยเสกไอ้สองคนนี้เนี่ยมันรวมร่างเป็นร่างเดียวกันเลยนั่นแหละครับร่างของชะนีนางไม้กับเทพหนุ่มนะครับก็เลยถูกดูดปุ๊บแล้วก็หลอมรวมกันครับกลายเป็นเทพผสมนางไม้ที่มีหน้าตาเป็นพ่อหนุ่มรูปงามแต่ว่าเมื่อมองลงไปด้านล่างเนี่ยมีครบหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นนมไส้อั่วหอยหรือไข่มันรวมอยู่ในร่างเดียวกันหมดแล้วและนั่นแหละครับเทพหนุ่มน้อยคนนั้นก็เลยต้องได้ใช้ชีวิตแบบสองเพศอยู่เป็นต้นมาครับจนทำให้ชื่อของเขาเนี่ยได้กลายมาเป็นศัพท์ที่ทางการแพทย์เอามาเรียกคนป่วยซึ่งมีทั้งไส้อั่วแล้วก็หอยในคนเดียวกันนั่นเองที่คำว่า hermaphroditus นะครับมันก็มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกก็คือ Herma เนี่ยเป็นเทพผู้พ่อเขาครับเทพเฮอร์มิสส่วน Phroditus เนี่ยก็มาจากเทพผู้แม่วีนัสหรืออโฟไดนะครับพอเอามารวมกันก็เลยกลายเป็น hermaphroditus ครับแต่ถ้าว่าพระเอกของเราในวันนี้เนี่ยเขากลับเป็นกรณีพิเศษหน่อยครับคือเขาเนี่ยไม่ได้มี hermaphroditus ฮะแต่ถ้าว่าเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งแท่งแต่ว่ามันเกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยอยากเลี้ยงให้ลูกชายคนนี้นะครับได้กลายเป็นลูกผู้หญิงฮะและเราก็มาดูกันดีกว่าว่าผลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงครับคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณหน้าร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ยังประเทศแคนาดานะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีหนูน้อยฝาแฝดสองคนได้เกิดขึ้นมาหน้าตาน่ารักมากเลยครับมีชื่อว่าบรูซกับไบรอันแซ่ไรเมอร์นะครับที่ทั้งสองเนี่ยก็ได้เติบโตมาอย่างเด็กธรรมดาจนกระทั่งมันมาถึงเวลาที่น้องๆเขาต้องมาฉี่ชี้เนี่ยแหละครับคือเด็กเนี่ยมันฉี่ไม่ออกครับมันก็ร้องแม่แม่ฉี่หนูฉี่ไม่ออก พ่อแม่นะครับก็เลยงงมากว่าเอาลูกทำไมท่อตันแบบนี้เหรอก็เลยเอาน้องทั้งสองนะครับไปหาหมอไปเช็คดูเจ้าแหนมตุ้มจิ๋วของน้องๆฮะปรากฏว่าน้องทั้งสองเนี่ยมีอาการที่ทางแพทย์เขาเรียกว่าฟิโมซิสหรือว่าหนังหุ้มปลายองคชาตตีบนะครับก็คือสภาพที่แบบแหนมมันหดจนกระทั่งหนังหุ้มปลายแหนมนะครับมันไม่สามารถดึงเปิดออกมาได้แบบปกตินั่นเองก็เลยทำให้คนที่เป็นอาการนี้เนี่ยมีอาการฉี่ยากครับหรือบางทีพอจะฉี่เนี่ยก็เจ็บแหนมร้องครวญครางอะไรกันเลยนั่นแหละครับก็เลยทำให้ผู้แพทย์นะครับต้องตัดสินใจว่าไม่ได้ละไม่ได้ละแบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำการขลิบเอาหนังหุ้มปลายแหนมของน้องๆเขาออกครับเพื่อที่ว่าสองน้องหนูนี้เนี่ยจะได้มีอาการระบายออกได้อย่างไม่เจ็บปวด โดยผู้แพทย์นะครับก็ได้ส่งแฝดผู้น้องที่มีชื่อว่าบรูซเนี่ยเข้าไปผ่าก่อนเลย แต่ทว่าแทนที่พี่แพทย์แกจะผ่าแบบธรรมดาตามปกติที่แพทย์เขาใช้มีดผ่ากันทั่วไปไงผู้แพทย์นะครับเกิดอยากจะลองวิธีใหม่ฮะที่มันเรียกว่า cauterization ขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะเป็นการผ่าตัดที่มีไฟฟ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดันทำพลาดครับ คือดันทำแหนมตุ้มจิ๋วของน้องบรูซเนี่ยไหม้จนแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ ที่เมื่อทำไม่ได้แบบนี้เนี่ยแพทย์ก็เดินออกมานอกห้องผ่าตัดแล้วก็มาบอกพ่อแม่ว่าเออหมอได้ทำแหนมของลูกคุณไหม้ไปแล้วนะหมอไม่รู้จะแก้ไขยังไงดี ว่าแต่ ลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยจะให้ผ่าตัดเลยไหม ซึ่งเมื่อผู้แม่ได้ยินแบบนี้ก็ไม่เลยสิครับ ข้ามศพอีฉันไปก่อนเถอะค่ะผู้หมอไปรักษาแหนมให้ลูกน้อยของฉันอีกคนให้ได้ก่อน เออ แต่ลูกคนต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะผ่าตัดให้แบบมีดธรรมดาแล้วนะจะไม่ใช่วิธีอะไรประหลาดแล้วไม่ต้องเลยครับหมอไปวิธีใหม่อะไรอีฉันก็ไม่เอาแล้วนั่นแหละครับ พ่อแม่ก็เลยได้ล้มเลิกการผ่าตัด แล้วก็นำเอาเด็กทั้งสองนะครับกลับมาบ้านแล้วรู้อะไรไหมฮะ คือในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้หนังหุ้มองคชาตของน้องคนที่เขาไม่ได้ผ่าตัดนะมันกลับมาทำงานได้ปกติครับก็คือแหนมมันผุบผุบโผล่โผล่ได้ ที่ก็หมายความว่าถ้าหากน้องบรูซเขาไม่ได้รับการผ่าตัดแล้วทิ้งเอาไว้อีกสักพักนะครับแหนมเขามันก็จะกลับมาเป็นปกติอย่างนี้ดีครับแต่ชี้ชะอนิจจังตอนนี้เนี่ยแหนมน้องแกสุกเกรียมไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งจะเสียหายถึงระดับไหนเนี่ยทางสื่อนะครับเขาก็ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนนะคือบางที่เนี่ยก็บอกว่าแหนมตุ้มจิ๋วของน้องบรูซนะครับใช้ไม่ได้เลยแต่บางที่ก็บอกว่าแหนมของน้องเนี่ยยังสามารถปัสสาวะได้อยู่ครับแต่ทว่าน้องแกเนี่ยโตขึ้นมาแล้วอาจจะมีปัญหาทางด้านการสืบพันธุ์ได้ซึ่งถ้าหากเขาโตมาแล้วใช้แหนมของเขาเป็นแบบผู้ชายไม่ได้แบบนี้เนี่ยพ่อแม่ของน้องนะครับก็ไม่รู้ไงว่าน้องบรูซเนี่ยจะรู้สึกยังไงจะน้อยใจไหมแบบทั้งๆที่ตัวเองเป็นชายตั้งแต่เกิดแต่ดันใช้แหนมตัวเองไม่ได้แบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะโดนคนภายนอกมาว่าอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลูกจะโดนหาว่าเป็นซิซี่เป็นพวกลักเพศอะไรแบบนี้แล้วลูกจะคิดยังไงอู้พ่อแม่ก็คิดไปไกลเลยนะครับเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่ายุคนั้นเนี่ยมันคือยุค หกสิบ ครับที่การยอมรับความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันยังมีอยู่จำกัดครับก็คือคนเนี่ยเขายังถกเถียงกันอยู่เลยว่าไอ้คำจำกัดความของคำว่าเพศบนโลกเราเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่หลากหลายหรือว่ามันควรจะจำกัดอยู่แค่เพศที่เราได้เกิดมาเท่านั้นนะครับนั่นแหละครับเพื่อนๆก็พอจะเข้าใจบรรยากาศของยุคนั้นแล้วนะเอาเป็นว่าภาพตัดกลับมาที่พ่อกับแม่ของน้องบรูซครับที่ก็นั่งเก๊กซิมอยู่ว่าจะเอายังไงกับลูกของฉันดีจนกระทั่งเวลามาได้ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับพ่อแม่เนี่ยก็ได้ไปเห็นรายการอันหนึ่งปรากฏขึ้นมาในทีวีครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีหมอหน้าตาดูดีภูมิฐานคนหนึ่งนะครับขึ้นมายังรายการแล้วก็พูดว่า ผมคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องมีเพศแบบที่ตัวเองได้เกิดขึ้นมาคือคนเราเนี่ยจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ที่ถ้าหากใครกำลังมีปัญหากับเรื่องนี้อยู่แล้วก็ให้มาหาผมนะครับเพราะว่าผมน่ะเปิดคลินิกเพื่อจะให้แนวทางเรื่องเพศเกี่ยวกับคน ที่จะทำให้หญิงเป็นชายหรือชายเป็นหญิงก็ได้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆฟังมาตอนแรกแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ เพราะแบบแพทย์คนนี้เนี่ยเขายอมรับเรื่องความหลากหลายทางเพศ หรือว่าเป็นคนหัวใหม่ไม่คร่ำครึอะไรแบบนี้ แต่ทว่าจริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวทำไมมันไม่ใช่เนี่ยฟังเนื้อเรื่องไปต่อเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อพ่อแม่ของน้องบรูซเขาได้เห็นโฆษณานี้ของผู้แพทย์เนี่ยก็คิดเลยว่าเออถ้าลูกเราเนี่ยมันกระปู้ใช้งานไม่ได้เราก็ไปแปลงให้ลูกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาซะเลย และเดี๋ยวเรานะก็จะปกปิดลูกชายของเราว่าลูกเนี่ยได้เกิดเป็นผู้หญิงมาตลอดครับที่เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับผู้พ่อผู้แม่เนี่ยก็เลยติดต่อไปทางแพทย์เลยครับเพื่อหวังว่าจะให้คุณหมอคนนั้นเนี่ยมาช่วยลูกชายของเขาครับแต่หารู้ไหมว่า มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ถลำลึกเข้าสู่เรื่องที่กู่ไม่กลับอีกเลยนะครับ และเพื่อจะให้เข้าใจถึงความ dark ของผู้แพทย์ที่พ่อแม่กำลังติดต่อไปนะครับแอดก็จะต้องขออธิบายก่อนว่าแพทย์ผู้นั้นเนี่ยเขาเป็นใครมายังไงโดยชื่อของผู้แพทย์นะครับแกมีชื่อว่าดอกเตอร์จอห์นมันนี่ครับก็เป็นคนนิวซีแลนด์ที่ได้มาเติบโตดิบดีอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ เป็นแพทย์ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคเกี่ยวกับจิตแล้วก็เพศโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งมาเปิดคลินิกเพื่อรักษาเรื่องเพศให้กับบุคคลมากมายบวกกับการทำแคมเปญวิจัยต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วก็จิตวิทยาเนี่ยเผยแพร่ออกไปเป็นวารสารให้คนได้รู้จักกันไปทั่วจนกระทั่งเขานะครับได้รับฉายาว่าเป็นหมอสอนศาสนาแห่งเรื่องเพศเลยแต่ถึงแม้ว่าแกจะได้รับฉายาว่าอย่างนี้หรือว่าแกเรียนจบมาโดยเฉพาะทางด้านเรื่องโรคจิตกับเรื่องทางเพศนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าแพทย์นี้เนี่ยจะถูกไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะมันก็มีอยู่หลายๆ ครั้งเหมือนกันที่หมอแกเนี่ยชอบออกทฤษฎีแปลกๆมาครับ อย่างเช่นไอ้เรื่องที่บอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเพศดังที่เราเกิดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะยังจำได้ไหมที่เมื่อกี้ที่บอกจริงๆแล้วนะครับดร.จอห์นเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าคนเราจะมีเพศหลากหลายเป็นเพศที่สามเพศที่สี่ แอล จี บี คิว อะไรได้นะ แต่เขาเนี่ยจะหมายถึงว่าเรานะครับสามารถเปลี่ยนจากชายให้เป็นหญิงหรือหญิงเป็นชายได้โดยแบบไม่มีอะไรก้ำกึ่งคือเขาจะมองแค่ว่าบนโลกเรานี้นะครับก็จะมีอยู่แค่หญิงกับชายนี่แหละเพียงแค่ว่าการจะเติบโตมาเป็นหญิงกับชายได้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูฮะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศที่เขาได้งอกออกมาคือผู้แพทย์นะครับเขาเชื่อสนิทใจเลยว่าถ้านำเด็กคนไหนมาตั้งหน้าสีเขียวแล้วก็ชี้บอกว่าลูกมันคือสีแดงนะลูกมันคือสีแดงนะลูกเด็กนะครับก็จะเชื่อว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีแดงได้ครับหรือว่าถ้าเอาเด็กคนไหนที่เป็นผู้ชายมาแล้วก็มาเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เป็นผู้หญิงแล้วก็บอกว่าลูกเป็นผู้หญิงนะลูกเป็นผู้หญิงนะเด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้หญิงได้ครับคือเอาเป็นว่ามันคือตรรกะที่ป่วยมากนะครับแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับด้วยทฤษฎีแบบนี้เนี่ยดร.จอห์นก็เลยได้รับจดหมายจากสองพ่อแม่น้องฝาแฝดนั้นมานะครับว่า อยากจะให้ด็อกเตอร์เนี่ยช่วยลูกของเขาหน่อยครับเพราะว่าลูกเนี่ยมีปัญหาเรื่องแหนมตุ้มจิ๋วไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้ลูกชายของเขาเนี่ยกลายเป็นลูกสาวด็อกเตอร์จอห์นนะครับก็เลยได้ถามพ่อแม่ไปว่าเอาแล้วเด็กคนนั้นเขามีอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ อ๋อยังไม่ถึงสองขวบเลยค่ะโอ้ดีเลยไม่ถึงสองขวบเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ง่ายมากนะเพราะว่าจิตใจแล้วก็ร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะยังพัฒนาอะไรไม่เต็มที่ก็บลาบลาอะไรว่ากันไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่มันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายก็เพราะว่าเด็กตอนอายุต่ำกว่าสองขวบนะมันยังพัฒนาความจำขึ้นมาไม่ดีไงแต่ก็นั่นแหละครับด็อกเตอร์ก็ได้บอกให้พ่อกับแม่เด็กเนี่ยพาลูกของเขาบินมาหาเขาถึงที่เลยนะมายังที่อเมริกาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มรักษาให้เลยพ่อแม่นะครับก็เลยได้กระเตงลูกแล้วก็บินไปจนถึงถิ่นครับและเรื่องที่ป่วงไปกว่านั้นก็คือเมื่อพ่อแม่บินมาถึงคลินิกของด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์เห็นว่าบรูซนะครับมีแฝดผู้พี่ที่ชื่อว่าไบรอันด้วยเนี่ยด็อกเตอร์ก็บอกว่าเอิมเนี่ยมีลูกอีกคนด้วยใช่ไหมดีๆเอามาเข้าการทดลองด้วยเลยเดี๋ยวหมอเนี่ยจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองว่าลูกทั้งสองนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นฝาแฝดนะเราก็จะสามารถเลี้ยงลูกให้แตกต่างกันได้ คืออยู่ๆตาหมอผู้นี้ก็เอาน้องไบรอันที่ไม่ได้มีความผิดป่วยอะไรเลยเข้าไปในการรักษาด้วยนะครับนั่นแหละครับประวัติศาสตร์ของความป่วงมันก็ได้เริ่มขึ้นเลย คือด็อกเตอร์จอห์นนะครับได้เริ่มทำการรักษาโดยการเปลี่ยนแหนมตุ้มจิ๋วของน้องบรูซที่ไหม้ไปเนี่ยให้กลายเป็นเวอร์กูบ้าเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็ได้แนะนำให้พ่อแม่ว่าเนี่ยเอาลูกบินกลับไปเลี้ยงให้เลี้ยงแบบเป็นผู้หญิงเลยนะคือจะให้ลูกไปใส่กระโปรงปล่อยผมยาวเล่นทำกับข้าวเล่นตุ๊กตาสอนให้มีมารยาทเป็นคนงามตามแบบกุลสตรีอะไรก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้เลี้ยงดูลูกอีกแฝดหนึ่งที่แหนมเขายังไม่ได้เสียหายเนี่ยให้แกเป็นแบบเด็กชายทั่วไปก็คือใส่กางเกงขาก๊วยสอนเรื่องแมนๆให้เขาสอนให้เขาเตะบอลปีนป่ายเลอะโคลนทุกที่ แล้วเดี๋ยวผ่านไปสัก สองสาม เดือนเนี่ยก็ให้นำเด็กกลับมาให้แพทย์ตรวจดูอีกทีเพื่อจะสังเกตเห็นว่ามันมีอะไรที่ได้เปลี่ยนแปลงกับลูกๆของพวกคุณบ้างหรือเปล่าเราจะมาดูกันว่าการที่คุณเลี้ยงลูกชายให้เป็นแบบผู้หญิงเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนให้นิสัยเขาเป็นผู้หญิงได้ไหมซึ่งจากที่เรารู้ๆกันในทุกวันนี้แล้วนะครับว่าการที่ใครจะเป็นผู้ชายผู้หญิงได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การเลี้ยงดูอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างด้วยที่เอาจริงๆแล้วถึงแม้ทุกวันนี้นะครับมันก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันมีอะไรที่เป็นผลต่อจิตใจของคนให้คนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นอีกเพศหนึ่งได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับขนาดสมัยนี้คนยังไม่เข้าใจเลยเราจะเอาอะไรกับสมัยก่อนครับที่พอพ่อแม่ของน้องบรูซกับไบรอันได้รับคำแนะนำจากหมอไปแบบนี้เนี่ยก็เชื่อปักใจแล้วก็ไปทำการเปลี่ยนแปลงลูกทุกอย่างเลยครับคือเปลี่ยนแม้กระทั่งชื่อของลูกชายตัวเองให้ใหม่จากน้องบรูซที่มันดูมีความเข้มเป็นผู้ชายเนี่ยให้กลายเป็นชื่ออะไรที่มีความหวานๆอย่างแบรนด้านะครับ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับไม่บอกลูกๆของเขาทั้งสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไบรแอนหรือบรูซไม่ใช่สิตอนนี้ต้องเรียกว่าแบรนด้าแล้วซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับพ่อแม่เนี่ยก็จะนำน้องบินบินกลับกลับไปให้หมอตรวจฮะและหมอก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยมันมีการพัฒนาอย่างมากนะจนหมอสามารถบอกได้ว่าปัจจุบันน้องแบรนด้าเนี่ยได้กลายเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแล้วที่เมื่อพ่อแม่ได้ยินแบบนี้ครับก็อุ้ยดีใจแล้วก็เอออห่อหมกกับหมอตามครับคือบอกว่าเออจริงๆนะคะอีฉันกับกับผมเนี่ยก็เห็นว่าลูกชายของผมเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงมีความเป็นหญิงที่เรียบร้อยแล้วก็มีกุลสตรีต่างกับพี่ชายไบรแอนของเขามากเลยค่ะที่วันๆน่าจะเล่นแต่ห้าวๆสกปรกเลอะเทอะ ซึ่งไอ้เรื่องนี้ตอนหลังมันก็โป๊ะแตกออกมานะครับว่าพ่อแม่เนี่ยก็คงจะแค่เคลิ้มไปกับคำบอกเล่าของหมอแหละเพราะจากคำบอกเล่าของไบรแอนผู้ที่เป็นแฝดผู้พี่นะครับเขาได้มาเล่าเรื่องตอนโตว่าไอ้ตอนเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยมองเห็นว่าแบรนด้ามันจะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเป็นผ้าที่พับอยู่ในตู้เหมือนกับอะไรที่พ่อแม่บอกเลยนะแต่เขายังเสริมด้วยนะครับว่าแบรนด้าเนี่ยเธอก็เป็นหญิงที่สกปรกชอบปีนป่ายเหมือนกับตัวเขาเองทุกอย่างเลย คือสิ่งที่ไบรแอนได้รู้สึกว่าแบรนด้ามีความแตกต่างจากเขาอย่างเดียวก็คือแบรนด้าเนี่ยเป็นคนที่ผมยาวแล้วก็ใส่กระโปรงครับซึ่งเรื่องราวความลับเหล่านี้มันก็ได้เริ่มเปิดเผยขึ้นมาเมื่อตอนที่น้องแบรนด้าเริ่มโตขึ้นมาเข้าโรงเรียนนะครับคือถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะอยู่ในคราบที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ด้วยความที่ร่างกายเธอมันเป็นผู้ชายอ่ะพอจะไปตบกับเพื่อนสาวที่โรงเรียนทีไรนะครับนางก็ตบซะแบบเพื่อนสาวปลิวกันเลยทีเดียวฮะ น้ำซ้ำแบรนด้านะครับก็ยังชอบวิ่งเล่นปีนป่ายกับผู้ชายอีกจนทำให้เพื่อนๆชะนีน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ยเกิดงงมากครับแล้วก็ล้อเลียนเธอไปนานาว่าเป็นแม่หญิงแรงช้างสารบ้างละเป็นเด็กทอมบอยอะไรแบบนี้บ้างทำให้แบรนด้าในตอนนั้นนะครับก็รู้สึกน้อยใจเล็กๆแล้วว่าทำไมเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่เข้าพวกอะไรแบบนี้เหรอจนกระทั่งถึงวัยแตกสาวครับแบรนด้าเนี่ยก็ดันไม่แตกสาวตามเพื่อนด้วยฮะก็แง่ละเธอเป็นผู้ชายนี่ที่ปกติแล้วไออาการเข้าสู่วัยรุ่นของผู้ชายนะครับก็มักจะมาช้ากว่าผู้หญิงสักประมาณ สองถึงสาม ปีที่เมื่ออาการแตกหนุ่มมาถึงแบรนด้าปุ๊บนะครับก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกตกต่ำกับชีวิตขึ้นไปอีกครับเพราะว่าพอแตกหนุ่มแล้วเสียงเธอมันก็จะดูห้าวหามคล้ายผู้ชายขึ้นไปอีกใช่ไหมที่เมื่อเพื่อนเห็นว่าแม่สาวหามคนนี้มีเสียงเยี่ยงผู้ชายนะก็ล้อเธอเข้าไปอีกครับจนตอนนี้เนี่ยแบรนด้าเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นใครอารมณ์ประมาณมีวัยรุ่น crisis นะครับก็เลยได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกับพ่อแม่ครับซึ่งพ่อแม่ก็ทำเช่นเคยครับกระเตงน้องแบรนด้าเนี่ยกลับไปหาด็อกเตอร์จอห์นให้ด็อกเตอร์จอห์นดูซิว่ามันมีอะไรผิดปกติกับการเลี้ยงดูหรือเปล่าซึ่งด็อกเตอร์จอห์นก็บอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรการรักษาเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นอย่างนี้ช้าๆแต่หมอขอให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้เลยว่าลูกของคุณเนี่ยได้เป็นลูกสาวและอย่างเต็มตัวคือด็อกเตอร์แกก็จะพยายามมโนแถต่อไปในความเชื่อที่ด็อกเตอร์มีนั่นแหละซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้เรื่องราวของด็อกเตอร์นี้ที่เขาได้ทำการทดลองกับสองเด็กแฝดนะฮะมันก็มีอะไรที่แอดไม่สามารถเอามาพูดได้ณที่นี้อีกนั่นแหละครับเพราะเดี๋ยวพ่อใหญ่ YouTube แกจะไม่ปลื้มครับแต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นการทดลองที่ไม่ควรจะทำกับเด็กอย่างยิ่งแล้วกัน ที่ระหว่างซึ่งด็อกเตอร์ได้ทำไปนะครับเขาก็ไม่ได้บอกกับพ่อแม่ด้วยก็คือพาเด็กเข้าไปในห้องแล้วก็ไปทำอะไรไม่รู้นะครับแล้วพอกลับออกมาเด็กๆก็มีอาการงอแงงอแงครับ จนกระทั่งมาถึงครั้งหนึ่งขณะที่ว่าพอพ่อแม่บอกจะพาน้องหนูสองคนกลับไปหาหมออีกนะครับแบรนด้าเนี่ยก็ถึงกับบอกกับพ่อแม่เลยว่าถ้าจะพาเขาไปหาหมออีกเนี่ยเขาขอซุบซุบตัวเองดีกว่าที่เมื่อพ่อแม่ได้ยินคำนี้นะครับมันก็ถึงกับเบิกเนตรเลยว่าลูกๆของเขาเนี่ยอาจจะไปเจออะไรที่ไม่ดีกับหมอครับแล้วก็ได้หยุดเอาลูกเนี่ยไปหาหมอหลังจากนั้นก็กลับมาพิจารณาตนเองว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ทำไปจากการเปลี่ยนลูกชายให้เป็นลูกสาวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลูกของเขาต้องการหรือเปล่านั่นแหละครับในเวลานี้เองพ่อแม่ก็เลยได้ตัดสินใจจะเปิดเผยความจริงให้กับลูกๆครับ โดยพ่อเนี่ยได้นำเอาแบรนด้าลูกชายในร่างลูกสาวนะครับไปเดินกินไอติมด้วยกันที่แห่งหนึ่งส่วนแม่นะครับก็จะแยกพี่ชายไบรแอนออกไปอีกที่ครับและทั้งคู่เนี่ยก็จะไปแยกกันบอกความจริงกับลูกๆว่าจริงๆแล้วแบรนด้าเนี่ยได้เกิดมาเป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าบรูซแต่ทว่าตอนเด็กๆมันได้เกิดปัญหาขึ้นกับแหนมของบรูซพ่อแม่ก็เลยได้พยายามหาหนทางเพื่อจะช่วยรักษาลูกนี่แหละแต่ทว่าพ่อแม่ทำผิดไปแล้วพ่อแม่ไม่คิดเลยว่าการเอาลูกไปเป็นลูกสาวเนี่ยมันจะทำให้ลูกเกิดความลำบากทางจิตใจอะไรแบบนี้พ่อแม่ขอโทษซึ่งเมื่อ moment ที่ลูกๆทั้งสองได้ทราบความจริงนะครับแบรนด้าเนี่ยก็ถึงกับโล่งอกเลยเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าลึกๆเนี่ยเธอก็เหมือนจะเป็นผู้ชายมาตลอดแล้วพอได้มารู้ว่าเธอเป็นผู้ชายแบบนี้นะครับเธอก็ดีใจมากครับแต่ทว่าไอคนที่ช็อกน่ะมันกลับไม่ใช่แบรนด้าครับแต่ว่าเป็นไบรแอนพี่ชายฝาแฝดของเขาครับที่แบบฮะไอ้ไอ้น้องสาวแฝดที่ข้าเล่นกันมาด้วยตลอดจริงๆแล้วมันเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยก็อึ้งไปเลยครับเพราะบางที่ก็บอกว่าการที่ไบรแอนได้รู้ว่าตัวเขาเองไม่ใช่ลูกชายคนเดียวนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับโดนแย่งความสนใจไปอ่ะคือแบบแต่ก่อนมีของเล่นผู้ชายอะไรใช่ไหมไบรแอนก็จะได้อยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมีน้องเป็นน้องชายด้วยแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปแบ่งของเล่นอะไรให้น้องหรือเปล่าหรือว่าจะได้โดนแย่งความรักไปจากพ่อแม่แล้วก็คิดไปต่างๆนานาเลยนะครับที่เดี๋ยวเอเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบในตอนโตกับชีวิตไบรแอนเขานะครับเอาเป็นว่ากลับมาที่น้องแบรนด้าก่อนที่หลังจากที่เธอรู้ว่าตัวเองเป็นชายนะครับแบรนด้าเนี่ยก็เลยแบบดีใจมากหลังจากนั้นก็สลัดมาดสาวตัวเองออกทิ้งชุดกระโปรงหมดทุกชุดครับหลังจากนั้นก็หันมาแต่งตัวเป็นชายงามใส่เสื้อส่งเสื้อสูทอะไรเรียบร้อยกันเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ครับให้เป็นชื่อว่า david reimer แทนที่หลังจากเขาได้เป็นชายเนี่ยเขาก็กลายเป็นที่ยอมรับของเพื่อนในโรงเรียนอีกหลายๆคนด้วยนะครับก็คือเรียนดีจบการศึกษามาแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบที่ผู้ชายควรจะทำเลย นอกจากนั้นเองก็ยังไปรับการผ่าตัดเพื่อเพิ่มฮอร์โมนเพศชายอีกนะครับเนื่องจากว่าแหนมตุ้มจิ๋วของน้องเขามันไม่อยู่ทั้งยวงแล้วไงไอ้พวกฮอร์โมนเพศชายอะไรพวกนี้มันก็ยังมีน้อยน้องเขาก็เลยต้องไปรับการฉีดฮอร์โมนอะไรขึ้นมาหน่อย ซึ่งหลังจากนั้นเองชีวิตของเดวิดหรือว่าแบรนด้าที่ได้เปลี่ยนชื่อมาแล้วโอ้ยชื่อเยอะมากก็ได้ดำเนินต่อไปแบบเป็นขาขึ้นตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีแหนมที่ใช้การไม่ได้ฮะแต่ก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ยังไปสามารถหาผู้หญิงที่เป็นคนรักของเขามาได้ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็รักในตัวตนแบบที่เขาเป็นนะครับคือไม่มีแหนมก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเจนเนี่ยก็มีลูกติดมาอยู่แล้วสองคนที่เดวิดพอหลังจากแต่งงานมาเสร็จก็รับลูกติดนี่แหละมาเป็นลูกของตัวเองครับแล้วก็เลี้ยงดูเขาได้ดีราวกับว่าเป็นคุณพ่อแท้ๆของเด็กเลยแต่ถ้าว่าไอ้กราฟชีวิตที่มันกำลังพุ่งขึ้นสูงอยู่นี่เองนะครับมันก็ต้องมาถึงจุดดิ่งลงครับหลังจากที่เดวิดได้ทราบว่าพี่ชายฝาแฝดของเขาที่ชื่อว่าไบรอันเนี่ยได้ตายไปเนื่องจากการซุบซิบตัวเองครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากที่ไบรอันได้ทราบข่าวว่าเขามีน้องชายเป็นผู้ชายนะครับเขาก็ได้รับผลกระทบต่อจิตใจของเขามาตลอดแบบที่กู่ไม่กลับเลยขณะที่ว่าเขาเป็นโรคจิตเภทแบบที่ชอบอยู่ในความ dark ของตัวเองตลอดเลยนะครับซึ่งไอ้ความเจ็บปวดทางจิตใจนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะมาจากการทดลองของดอกเตอร์จอห์นที่ไปทำกับเขาที่แอดไม่สามารถเอามาเล่าได้ณที่นี้เนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่าไอ้ดอกเตอร์จอห์นผู้นั้นเนี่ยก็ยังได้ลอยหน้าลอยตาแบบไม่รับรู้ผิดครับหนำซ้ำดอกเตอร์จอห์นนะครับก็ยังได้นำเอาผลการทดลองที่เขาทำกับเดวิดกับไบรอันเนี่ยไปเขียนเป็นงานวิจัยด้วยครับบอกว่าสำเร็จแล้วการที่ผมได้เปลี่ยนแปลงเด็กชายเป็นผู้หญิงเนี่ยผมทำได้แล้วก็ไปสนับสนุนทฤษฎีอะไรที่เขาคิดกันเยอะแยะมากมายทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจอะไรได้เลยแต่ด็อกเตอร์ก็พยายามเคลมอยู่นั่นแหละครับจนกระทั่งเมื่อเรื่องนี้เนี่ยมันได้ไปทราบถึงสองพี่น้องฝาแฝดที่ปัจจุบันได้โตมาแล้วนะครับพวกเขาก็ถึงกับยั่วครับเพราะว่าด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาสองคนมันต้องป่วงคือพี่น้องฝาแฝดหลังจากที่ได้ทราบเรื่องนี้มาเนี่ยพวกเขานะครับถึงกับมีแผนที่แบบอยากจะคิดไปบวกไอ้ด็อกเตอร์นี้เนี่ยให้มันได้จมดินกลับไปเฝ้ารากมะม่วงเลยแต่ก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันผิดกฎหมาย ทั้งสองพี่น้องฝาแฝดนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่ธรรมดาไปแล้วก็ทำเป็นปิดตาข้างหนึ่งลืมลืมเรื่องที่คุณหมอพูดนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปพูดไปกล่าวครับจนกระทั่งทำให้ไบรอันผู้พี่เนี่ยรู้สึกเครียดแล้วก็นำมาสู่การซุบซิบตัวเองของเขาในที่สุดเนี่ยแหละครับที่เมื่อหลังจากเดวิดแฝดผู้น้องได้ทราบข่าวนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับแล้วก็พยายามทำใจแต่ก็เหมือนกับว่าดวงชีวิตของเขาในตอนนี้เนี่ยก็จะไม่ดีเช่นกันซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องความเชื่ออะไรหรือเปล่าที่เขาบอกว่าพวกคนที่เป็นฝาแฝดนะครับมันจะมีอะไรบางอย่างเหนือธรรมชาติที่เชื่อมติดต่อกันนะคือแบบถ้าหากแฝดคนหนึ่งได้รับอันตรายเนี่ยแฝดคนหนึ่งก็จะได้รับรู้ด้วยหรือถ้าหากว่าในบรรดาสองพี่น้องฝาแฝดมีใครคนหนึ่งได้ตายไปเนี่ยในเวลาต่อมาอีกไม่นานแฝดอีกคนก็จะต้องตายนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้แอดก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรสักเท่าไหร่นะแต่ทว่ากับเรื่องราวของฝาแฝดไบรอันกับเดวิดนะครับมันเป็นดั่งที่คนโบราณเขาได้พูดมาจริงๆคือหลังจากที่ไบรอันแฝดผู้พี่ได้ตายไปเนี่ยในเวลาต่อมานะครับกราฟชีวิตของเดวิดก็เหมือนจะดิ่งเหวลงด้วยครับคือเมียม่ายที่เคยแต่งงานกันมามีลูกติดนะจำได้ไหมในเวลาต่อมานะครับก็เกิดการเลิกลาไป การงานที่เดวิดเคยทำอยู่ดีๆนะครับอยู่ๆก็โดนเด้งออกโดนเจ้านายเทครับคือจะทำอะไรต่อมาชีวิตตอนนี้เนี่ยก็ไม่รุ่งหมดเลยจนทำให้ในที่สุดนะครับเดวิดก็ได้กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปอีกคนครับก็ขับรถออกไปนอกบ้านหลังจากนั้นเนี่ยเดวิดก็ได้ไปทำอะไรแบบที่พี่ชายของเขาทำเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ทั้งสองฝาแฝดนี้มีจุดจบของชีวิตที่เหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะถ้าหากจะย้อนกลับไปคิดว่าทุกๆอย่างนะครับมันเกิดขึ้นมาจากความรักลูกฮะคือเอาจริงๆพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรนะคือพ่อแม่เขาคิดไปเยอะคาดหวังว่าถ้าเกิดลูกโตขึ้นมาไม่มีแหนมอะไรเนี่ยจะกลายเป็นที่ล้อเลียนของเพื่อนๆหรือเปล่าก็เลยได้นำลูกๆเนี่ยเข้าไปทำการรักษาในคลินิกป่วงนั่นแหละครับที่ถ้าพ่อแม่รู้แบบนี้แอดก็เชื่อว่าเขาก็คงไม่ทำตั้งแต่แรกหรอกนะคือฉี่ไม่ออกครั้งเดียววิบัติทั้งชีวิตเลยว่าแต่เมื่อพูดถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกขันทีจีนที่เขาแบบตัดอาชูออกไปแล้วเนี่ยเขาจะสามารถฉี่ชี้ออกไปได้ยังไงครับที่ถ้าหากใครสงสัยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยแอดก็มีทำไว้ให้แล้วลิงก์อยู่ในด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย